บ่เห็นดอกอยู่ใน
โอ้ คักเลยเว้ย
แจ่วคักอยู่เนาะ
ว้าย ฝีมือของแท้ เอาพี่น้อง ขั้นตอนตอนเฮ็ดแจ่วเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะ บักพริกก่อน หมดเลย เผ็ดไปจักเว้ย บักพริก ใส่หยังก่อน เกลือหน่อยหนึ่งก่อน ชูรส ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง ใส่น้อยแซ่บน้อย น้ำปลา พอ เดี๋ยวเค็ม ข้าวคั่ว มักแขนก็ใส่หลายพี่น้อง อันนี้ตัวเสริมตัวนี้ ยามมันบ่ขม ลองก่อนพี่น้อง โอ้ บาดเดียวถือว่าแล้วเลยพี่น้อง ถือว่าใส่ผักลงไปแล้วจบโลด บาดเดียวถือว่าแล้วโลด สีมือถือว่าแน่นอนหลาย บ่อยากบรรยาย พี่น้อง เดี๋ยวสิซีมมันก่อนเด้อ ซีมมันก่อน ตัว ลวกอยู่บ่วะ โคตรแซ่บเลย ว่าสิลวกพี่น้อง สิดาดน้อยหนึ่งอะนะ ให้มีรสชาติเนาะ โอ้ กินดิบโคตรคักเลยว่ะ มา มา ดาดน้อยหนึ่ง มา <coughs> เฮาสิลวกน้อยหนึ่งพี่น้อง ถ้าน้ำพด น้ำพดเลยสิลวกน้อยหนึ่งให้มันหมาดๆนะ พอดี โอเค พอ นี่เนาะพี่น้อง หลังจากเฮ็ดออกมาหน้าตาก็สิประมาณนี้ เขาเอิ้นว่าลวกจิ้มพี่น้อง โอ้ แจ่วนี่สุดยอดเลย เฮ็ดเองเลยนี่ ยอด สุดยอด ดิบก็มี ใครอยากดิบ สบายดีพี่น้อง
สบายดี
โอ้ สุดยอดเลย โอ้ แจ่วตัวเฮ็ดเองเลย ลวกจิ้มพี่น้องเพื่อนมักจุกันนี่เด้อนี่ ดิบ ผักตัวนี้แหละแซ่บกว่าเด้ เนาะ เอาเลยเลยลุย ซีเบิ่งคำใหญ่ๆเบิ่งนี่ พูดตับก็เป็นพานพี่น้อง แบบว่าพอดีเฮิมๆนะนี่ยังแดงอยู่เห็นบ่ พอดีเฮิมๆเบิ่ง
ดาดเอา
พอดีเฮิมๆพี่น้อง ขึ้นบ่ หืม กินได้บ่ละมุน อ้าวจงไว้อยู่บ่ได้กินน้ำอูเด้อเลิกกินน้ำอ้าวบ่ กินน้ำอูบ่ มามานั่งน้ำอ้าวนี่เขากองน้ำอ้าว โอ้เขาก็ติดมือขนาดเว้ย เฮ็ดเองเลยพี่น้อง ลงมือเองหมดเลยนี่ เบิ่งแบบดิบ
ใครบ่กินบ่ห้องบ่ให้
ให้ไปดีพี่น้อง
ให้บ่เผ็ด
ดูดิบอย่าตัว
เฮ็ดเบิ่งตัวนี้
เฮ็ดเลยแล้วตัว เอาเลย มาพี่น้อง ได้ของเล่นมาใหม่นี่นี่ในข้อนี่หาดโคราช
บ่เห็นดอกอยู่ใน
โอ้ขักเลยเว้ย
แก้วคักอยู่เนาะ
ว้าย สีมือของแท้ อ๋อ นี่ อืม ฮะ
<laughs> อยากบ่ มาไฟติบเขาซ่องหน่วยบางอย่าง
ได้ โอ้ย อืม อะไรวะ
เออ เออ
งามมา ไป โอ้ใกล้ปะ โอ้แจวเพียคักเลยพี่น้อง
ทำยังไง
บอกเลยคำเดียวว่าสุดยอด อืม
คมขักขนาด อยากบ่
หืม
ดูสินะ
อืม เอาพวกเขา เอ้า พอห่างลูกติดพี่น้องเอ้ย อืม ผัก ซีน ตับ ขาขอบเลยเว้ย
ไม่รู้ <laughs> สิเป้ายัง
มันนะ
ไม่จำได้ครับ
นึกว่าผมส่งข่อยเนี่ย หมอนี่ก็แซ่บหมอซอยจูดิบมันก็แซ่บ แต่ว่าหมอนี่กินในร้ายอะไรก็บ่เป็นหยัง มันบ่เลี่ยนเนาะ
แม่นครับ
บ่คือหมอกินดิบหมอกินดิบมันแซ่บแต่ว่า แล้วแต่ผู้มักพี่น้องเอ้ย น้อยมากมันเนี่ย
เจ้ากำลังเฮ็ดบ่ นี่ตัวนี้นะ
เห็ดกินประจำความหมาย เนาะ
กินได้กับบ่ปานใดเนาะ กินได้เถื่อไล่มันก็บ่ยากแล้ว
เอาสิเดี๋ยวไม่จะเห็ดได้นี่แหละ
บ่
แม่ก็เห็ด แต่ว่ามือนี้เห็ดเอง
ลองชิมมือไปเนาะ
แจวเจอเห็ดเองหมด บ่ลองยากหรอกบ่ลองก็เป็น
อืม เฮ็ดเบิ่งโดดๆ
ฮะ อืม ไป โอ้ลูกโดดนี่ สมควรเด้อ
<laughs> ข้อยยังเกือบบ่เบิดตัวนี้ เบิ่งลองเฮ็ดก่อนจักบาทหนึ่ง เบิ่งลองตับ มันบอกเห็นก็เอาได้เนาะ อืม
ตัวนี้ข้างหน้าสดๆตัวนี้ บ่ได้ลวกตัวนี้ น้องนี่ไปขึ้นท่านน่ะ
<laughs> ห่วย
กินยังไข่แห่งเพชรเขากันนี่
อืม
น้ำเฮียสะเลย หืม เนี่ยเขาเลยแน่
หืม
เนี่ยเขา ไม่ลูก
เอาตัวปะ เอาบ่เนี่ย ไปยังสิ
เขาติดแกมเลย ลูกเสือ กินซีนดิบเลยลูกเสือ
อยู่เลย
อยู่กัน ไว้อะไรก็ว่าเด้อแจ่วแซ่บด้วยเนาะ
อืม
ลูกก็ลุยเลย
เห็ดเลย
เอาอีกบ่เอาบ่สิไปหลอกให้อีก
ที่นี่เลย
เฮาอิ่มแล้ว ตัวก็กินล้างกล่องก็ได้ปิดคลิปเลยแล้วก็กินตัวเลย
มันได้นะ
เอาพี่น้องครับ ถือว่าเบิร์ดเนาะแซ่บหลายก็สิประมาณนี้ ขอขอบใจพี่ทุกคนสบายดี
สบายดี
บ๊ายบายถูก
ถูกไหม
ถูกไหม ถูกจ้า เอาต่ออีกถ่ายคลิป แจ่วมันแสบ เฮ็ดเองแสบเอง ข้าโค้งไปแต่แจ่วทำนี้เนาะ
โอ้ย
บอกบังนาวบอกเลยเมื่อเสียนให้กินแสบๆเลย เมื่อสารวัน
กินพอดีแล้วมั้ง เป็นจะเอาลงเอาอีกแล้ว โอ้โหลูกพี่กินเวอร์นี่ อะไร ซ้ำถ่าย ไว้อะ